สวัสดีครับ ตอนนี้แปดโมงสี่สิบห้าครับ วันเสาร์ที่ สิบแปด เมษายนครับ เราอยู่ที่สวนทิวลิป ที่แคชเมียร์เนี่ยครับ เมืองศรีนาคาครับ ก็ ทิวลิปอ่าสวยจริงๆครับ สวนใหญ่มากครับ มีทุกสายพันธุ์ก็ได้ก็ว่าได้ แล้วก็ กำลังเบ่งบานครับ ก็คือที่เขาเพิ่งเปิดเทศกาลเนี่ยครับ ยัง มีบางสายพันธุ์ที่ยังบานไม่หมด แล้วมีบางสายพันธุ์ที่บานเต็มที่แล้วนะครับ ก็ เยอะครับ ไม่รู้ว่า อ่า สายพันธุ์ไหนเป็นสายพันธุ์อะไร ค่าเข้าถูกมากครับ แค่ห้าสิบรูปีประมาณ ยี่สิบห้าบาท สามสิบบาทอะไรเงี้ยครับ ดูสิครับ โอ้โห สวยครับ แล้วก็ สีสันหลากหลายกำลังเนี่ยครับ กำลัง เป็นช่วงที่เขาบานได้สวยมากๆอยู่เลย กำลัง กำลังดีเลยครับ เรา มาได้จังหวะ เอ่อ อยากได้หัวพันธุ์ครับ ไม่มีขายครับ ตรงทางเข้าไม่มีขาย แล้วก็สวนมันกว้างมาก ไปนู่นเลยครับ ถึงชายเขา ก็อาจจะมีจุดขาย หัวพันธุ์ ถ้าได้ก็จะซื้อไป ใส่ตู้เย็นเล่นสักสี่ห้าหัว จะติดลูก เอ้ย ติดดอกออก สวยๆให้ดู นะครับ เป็นของราชการเขาอะครับ ทางเนี้ย แคชเมียร์เป็นเมืองที่อากาศดี บนยอดเขาก็จะยังมีหิมะปกคลุมอยู่นะครับ ด้านโน้น คือมันเป็นหุบเขา อ่า แคชเมียร์ จัมมูกับแคชเมียร์เนี่ย เป็นหุบเขาที่ ล้อมรอบด้วยภูเขาสูงครับ มีหิมะ เขาหิมะเกือบรอบด้าน ทำให้อากาศดีครับ เย็นสบาย นี่ครับ เยอะมากครับ ไม่รู้กี่ไร่ครับเนี่ย อันนี้แบบ ยาวมาเป็นสองร้อยเมตรนะครับ แปลงเลยครับ แล้วก็ดู ด้านนี้ก็ กว้างยาวไปนู่นชายเขานู่นครับ เดินกันไม่หวาดไม่ไหวครับ ก็หามุมสวยๆถ่ายกันเอา เดี๋ยวขอเก็บรูปแป๊บหนึ่งครับ สวัสดีครับ